ค่ะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ในข้อที่ห้าใหญ่หน้าที่สี่นะคะ เขาให้นักเรียนพิจารณา เลขเจ็ดส่วนแปด แปดส่วนเจ็ด สิบส่วนสิบสอง ห้าส่วนเก้า สิบเอ็ดส่วนห้า เก้าส่วนเก้า สี่ส่วนสิบเอ็ด และ สิบสามส่วนสิบสาม แล้วให้นักเรียนตอบคำถามค่ะ โดยคำถามมีอยู่สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าเศษส่วนใดบ้างเท่ากับหนึ่ง เพราะเหตุใด ข้อที่สองเขาถามว่าเศษส่วนใดบ้างน้อยกว่าหนึ่ง เพราะเหตุใด และข้อที่สามเศษส่วนใดบ้างมากกว่าหนึ่ง เพราะเหตุใดนะคะ ทีนี้คุณครูจะสอนวิธีหาให้นักเรียนนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะเลขเลขจำนวนแรกนะคะเจ็ดส่วนแปด วิธีหาค่านะคะ ให้นักเรียนเอาตัวบนตั้งแล้วหารด้วยตัวล่าง การหารเคยหารแล้วใช่ไหมคะ ให้ท่องสูตรคูณแม่แปด แปดอะไรได้เจ็ดไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเกิน วิธีทำให้นักเรียนใส่ศูนย์ไว้บนเลขเจ็ดแล้วใส่จุดข้างๆ เอาศูนย์มาเติมอีกตัวข้างเลขเจ็ดแบบนี้ค่ะ นักเรียนท่องสูตรคูณต่อไป แปดอะไรได้ใกล้เคียงกับเจ็ดสิบนะคะ แปดสิบเป็นแปดสิบแล้วน่าจะเกินนะคะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ก็ยังเกินอยู่ แปด แปด หกสิบสี่ นักเรียนก็ใส่ไป แปด แปด ได้ หกสิบสี่ เจ็ดสิบ ลบ หกสิบสี่ เหลือเท่าไหร่นะ อ่ะ เหลือหก ไปต่อได้ไหม ไปไม่ได้แล้ว หกน้อยกว่าแปด ฉะนั้นดึงศูนย์ลงมาอีกหนึ่งตัว เพราะว่าเราใส่จุดไปแล้ว แปดอะไรได้ก็ใกล้เคียงกับหกสิบ ไม่มี อ่ะ ใกล้เคียงกับหกสิบนะคะ ก็คือ แปด เจ็ด ห้า สิบหก อ่ะ ลบกัน อ่า ลบกันเหลือสี่ ไม่ได้ ก็ต้องดึงศูนย์ลงมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แปดคูณห้า ได้สี่สิบ ถึงจะลบกันแล้วเหลือศูนย์ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า แปลว่าถึงหนึ่งไหมคะ ไม่ถึงหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า ไม่ถึงหนึ่ง ฉะนั้นข้อเจ็ดส่วน อ่ะ เจ็ดส่วนแปดนี้ก็ต้องมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง นำไปตอบในข้อสอง เพราะเหตุใด เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างต่อไป ดูตัวอย่างอีกตัวนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง แปดส่วนเจ็ด เมื่อกี้เจ็ดส่วนแปดแล้วรอบนี้แปดส่วนเจ็ดเหมือนเดิม เอาตัวบนตั้ง แล้วหารด้วยตัวล่าง ทีนี้ท่องแม่เจ็ดแหละ เจ็ดอะไรได้ใกล้เคียงกับแปด ก็ต้องเป็นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ลบเจ็ด เหลือหนึ่ หนึ่ง ข้อนี้คำตอบจริงๆตอบได้เลย แต่ถ้าหนูอยากจะทำเป็นทศนิยมหาคำตอบไปเรื่อยๆ ก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วข้อนี้ตอบได้เลยคือหนึ่งส่วนหนึ่งอ่ะหนึ่งเศษหนึ่งขอโทษทีค่ะ หนึ่งเศษหนึ่งคำตอบของข้อนี้นะคะ แสดงว่าถึงหนึ่งไหมคะ ตัวนี้ถึงหนึ่งนะคะ ฉะนั้น แปดส่วนเจ็ดนะคะ อยู่ในข้อไหนเอ่ย อ่ะมีค่ามากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เพราะมีหนึ่งกับเศษอีกหนึ่งอ่ะมันมากกว่าหนึ่งก็ต้องอยู่ในข้อสามใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ คือ อ่ะข้อที่สามเป็นสิบห้าส่วนสิบห้าละกัน ตัวเศษตัวส่วนเท่ากันเลย ถ้าไม่แน่ใจตั้งหารก่อน สิบห้า ตัวบนตั้งหารด้วย สิบห้า ตัวล่างท่องสูตรคูณแม่ สิบห้า ได้เลยค่ะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า จบ ลบกันเหลือ ศูนย์ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่ง แค่นั้นเอง จบ ง่ายๆนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนลองสังเกต นะคะ ลองสังเกตเมื่อไหร่ที่เศษและส่วนเท่ากัน คำตอบจะได้เป็นหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน คำตอบจะได้หนึ่งและมีเศษ อ่ะหรืออาจจะได้มากกว่าหนึ่งก็ได้และมีเศษนะคะ ส่วนเมื่อไหร่ที่เศษน้อยกว่าส่วน คำตอบมักจะไม่ถึงหนึ่งนะคะ ยังไงนักเรียนลองเอาตัวนี้ไปพิจารณาแล้วใช้วิธีของคุณครูคิดหาคำตอบแล้วมาใส่ดูนะคะ